สวัสดีครับ วันนี้มาดูที่นะครับ ที่อยู่ที่ ในเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ ห่างจาก แยก อาสามารถนะฮะ ประมาณ500 เมตรนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามช่องซื้อขายที่ดินนะครับ บาสพาลุยนะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องแล้วก็มาดูที่กันนะฮะเนื้อที่ประมาณ2 งาน 81 ตารางวานะฮะ เดี๋ยวกลับกล้องดูที่เลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะให้ เนี่ยครับที่ตรงนี้นะฮะ แปลงที่ 38นะฮะแปลงที่38นะครับ ที่ตรงนี้คือเข้ามาจากไอ้พรรคพลังประชารัฐนะฮะ จากแยกใบพัดอาจสามารถร้อยเอ็ดเราเลี้ยวซ้ายมานะครับประมาณ500 เมตร แล้วก็ มันอยู่ตรงข้ามอะไรนะแม่
ตรงข้ามโรงเรียน
ตรงข้ามโรงเรียนอะไรนะ
โพลีเทคนิค
โอ้ตรงข้ามโพลีเทคนิคนะฮะ นี่ครับที่นะฮะ เดี๋ยวให้คุณแม่นำทางนะที่หน้ากว้างติดถนนสาธารณะนี่ประมาณ50 เมตรนะครับประมาณ50 เมตรได้ความลึก ก็ผมว่ามันแปลงที่38ลึกก็ มันจะเป็น เหมือนสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับหน่อยอีกน้อยหนึ่งนะฮะก็สวยอยู่ฮะรูปแปลงก็สวยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยฮะเดี๋ยวเข้าฝั่งนู้นก็ได้ไหม ไปฝั่งนู้นเลยฮะ เนื้อที่ 2 งาน 80 ตารางวานะครับตรงนี้2 งาน 80 ตารางวา ขายอยู่ที่ 3,300,000 บาทนะฮะ นี่นะครับ มาดูเลยนะฮะ นี่นะครับ โอเค
พื้นที่
ที่มีกา
พร้อมก่อสร้าง
รรางวัดเสร็จแล้วฮะดู สิ่งแวดล้อมนะฮะ
พร้อมโอน
รางวัดเสร็จแล้วนะครับมี
ถม
ผมดูมี
ที่พร้อมก่อสร้างได้เลย
ครับ ดูหลักโฉนด1 2 3 4 5หลักโฉนด2 4 6 8 10หลักโฉนดมี10หลักโฉนดนะฮะคือ ที่ตรงนี้รางวัดไปแล้ว2 งาน 80 ตารางวานะฮะ นี่ครับที่ในเมืองร้อยเอ็ดนะฮะห่างจากแยกใบพัดอาจสามารถนี่ประมาณ500 เมตรเลี้ยวซ้ายมาเลยนะฮะไปทางใบพัดสุวรรณภูมินะฮะ นี่ครับ
ทางนั้นก็จะเป็นกำแพงอ้อมเลยได้ละ
เดี๋ยว ครับแม่ เดี๋ยวมันรกหน่อยเดี๋ยวออกมาข้างนอกดูก่อนนะครับ
ถ้าลงไปนี่ก็ได้ยางลงนี่
ว่า
ลงเห็นกำแพงเลย
อ๋ อเดี๋ยวลงก่อนให้ครับ
ลงแล้วจะเห็นกำแพงหรือห้อยคนขุดเลย
ครับ
อยู่กำแพงเฮา
ที่ถมได้กี่ปีแล้วแม่
โอ้ยถมได้10 ปีแล้ว
อ๋อ ถมได้10 ปีก็คือ
แน่นแล้วพร้อมก่อสร้าง
ทนน้ำนะครับ ถ้าถมได้10 ปีก็ไม่ต้องกลัวน้ำเซาะให้ดินมันไหลเลยนะ
นี่กำแพงคือกำแพงที่เฮาสั่งไว้
นี่ครับ ใครอยากได้ที่ในเมืองสร้างบ้านนะครับ มาดูได้นะครับ3,300,000 บาท ราคาถ้าสนใจก็มาคุยกันก่อนนะแม่เนาะ
แม่น
ราคาจบได้
คุยกันได้
ก็มาดูก่อน มาคุยกันก่อน ว่าถ้าอยากได้จริงๆก็
นี่คือกำแพงเรา คือเราสร้างข้างบน
สิ่งแวดล้อมดีนะครับ สิ่งแวดล้อมดูนะฮะ
ข้างบนนี้ถมสูงเท่าโน่นเลยนะคะ
สิ่งแวดล้อมมีบ้าน ข้างเคียงแล้วก็ อยู่ใกล้ใบพัดอยู่ใกล้ตัวเมืองสะดวกสบายครับตรงข้ามที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนโพลีเทคนิคนะฮะ ของร้อยเอ็ดนะฮะ นี่ครับข้างๆก็เป็นบ้านนะครับผมลงมา ด้านล่างนะฮะ
ด้านล่างคือด้านบนนี้จะเป็นพื้นของดินที่เราถมเลยนะคะถึงกำแพงนี้
ครับ กำแพ งคือเทคานไว้หมดแล้วนะฮะ
เทคานหมดแล้ว
แล้วเราจะขึ้นไปทางไหนนะแม่ขึ้นนี่หรือ ขึ้นไหน
ขึ้นดีได้ปะล่ะนี่ฮะ ขึ้นไม่ได้เราต้องกลับไปที่เดิม
ขึ้นที่เดิมไหมครับมาไป
ที่เลยค่ะ ตรงที่เรายังไม่สุดนะคะ ที่เราไป สุดเลย ยังไม่สุด
นี่ครับ ถึงตรงนี้นะฮะ ต้องใครสนใจก็มาดูเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าๆอีกทีนึง ไปแล้วครับ
ตรงนั้นพื้นที่เราเห็นเป็นกำแพงนี่จะเป็น ที่เราถมแล้ว
ผมมี
เมื่อ10 ปี
อีกแปลงหนึ่งนะฮะแปลงหนึ่งคืออยู่ หมู่บ้านกาญจนานะฮะ ที่มีอีกงานหนึ่ง เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูแต่ว่าวันนี้พามาดูที่ตรงนี้2 งาน 80 ตารางวานะฮะ โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ ราคาประเมินตารางวาละเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับ ต้องมาดูเองแล้วก็ มาดูเองนะฮะ ที่กลับรถออกสะดวกสบายนะครับ ถ้ามาทำความสะอาดออกนี่คือมันก็จะ
สวย
เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงข้างๆว่า เขาทำความสะอาดออกมันเป็นยังไงกับแปลงนี้ยังไม่ได้ทำความ สะอาดนะ นี่นะครับ หน้ากว้างประมาณ 50 เมตรได้นะฮะหน้ากว้างติดถนน สาธารณะนะฮะ เนี่ยครับ ข้างๆ ก็เป็นบ้านนะฮะ
นั่นบ้านของทหาร
นี่ครับ นี่ครับคือที่
ที่สร้างเองใกล้เคียง
ครับ นี่คือที่เราจะขายนะฮะ2 งาน 80 ตารางวานะฮะ3.3 ล้านนะครับ นี่ตรงนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าใคร สนใจก็ติดต่อมานะครับ 0910151179 ครับ ราคาต่อรองกันได้นะฮะ
แม่นต่อรองได้
ครับ ใครอยากได้ที่สร้างบ้านอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ มาดูก่อนนะครับ มาดูแล้วก็มาคุยเรื่องราคากัน ถ้าสู้กันได้เท่าไหร่ก็มาต่อรองกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ